ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียน Banpakmaung ด้วยความยินดียิ่งค่ะ โรงเรียน Banpakmaung เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสี่ บริหารงานโดย นายณัฐวัฒน์บุญทวี ผู้อำนวยการโรงเรียน Banpakmaung และนายกิตภัทรอรุณดี รองผู้อำนวยการโรงเรียน Banpakmaung การดำเนินงานตามมาตรการเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยดำเนินงานตาม เจ็ด มาตรการดังนี้ มีนโยบายสถานศึกษา โรงเรียนจัดสภาพแวดล้อมเพื่อป้องกันการสูบบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เฝ้าระวังและป้องกันพฤติกรรมเสี่ยง มอบหมายให้นักเรียนแกนนำและสารวัตรนักเรียน สุ่มตรวจค้นกระเป๋าเพื่อหายาเสพติด บูรณาการความรู้ผ่านการเรียนการสอน สอดแทรกความรู้เรื่องบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ใน แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ จัดกิจกรรมหลากหลายเพื่อให้นักเรียนมีส่วนร่วมในโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ การช่วยเหลือนักเรียนในการเลิกสูบบุหรี่และลดละเลิกการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยใช้ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระบบ WASH Banpakmaung โมเดล การดูแลกลุ่มเสี่ยง สังเกตและเยี่ยมบ้านนักเรียนกลุ่มเสี่ยง เพื่อคัดกรองและให้คำปรึกษา จัดให้มีรายวิชาเพิ่มเติม เพื่อฝึกอาชีพ ความถนัดของนักเรียน จัดกิจกรรมร่วมกับวัด หน่วยงานท้องถิ่น และชุมชนอย่างสม่ำเสมอ จัดทำนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่ ที่ลงนามโดยผู้บริหารสถานศึกษา และประกาศเป็นลายลักษณ์อักษร ได้เผยแพร่นโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สู่ครูผู้สอน ได้เผยแพร่นโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ผ่านช่องทางต่างๆ ได้จัดทำคำสั่งสถานศึกษา แต่งตั้งคณะดำเนินงาน สถานศึกษาต้นแบบปลอดบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ อาสาสมัครจากตัวแทนนักเรียน ร่วมเป็นคณะทำงานในชมรม Gen Z Strong ไม่สูบ สำรวจข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์ในโรงเรียน โดยใช้แบบสำรวจออนไลน์ มีการจัดกิจกรรม เพื่อสถานศึกษาต้นแบบปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีการศึกษา จัดประชุมคณะทำงานเพื่อติดตามการดำเนินงาน และแก้ไขปัญหาหรืออุปสรรคที่เกิดขึ้นในการดำเนินงาน โรงเรียนติดตั้งป้ายและสติกเกอร์ที่ระบุว่าพื้นที่ทั้งหมดเป็นเขตปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตามกฎหมาย เฝ้าระวังมุมอับที่เอื้อต่อการสูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ภายในสถานศึกษา มีการปรับปรุงและพัฒนาพื้นที่ต่างๆในโรงเรียน รวมถึงทำลายมุมอับที่อาจเอื้อต่อการมั่วสุมให้กลายเป็นมุมเรียนรู้ที่สร้างสรรค์ ไม่รับการสนับสนุนใดๆจากผู้ผลิตหรือผู้นำเข้าผลิตภัณฑ์ยาสูบและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยได้รับการรับรองจากรางวัลต่างๆ เช่น รางวัลสถานศึกษาสีขาว และรางวัลโรงเรียนปลอดบุหรี่ ประชาสัมพันธ์ และการจัดมุมเรียนรู้ เพื่อการไม่สูบบุหรี่ และการไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานศึกษา สอดแทรกเรื่องบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในเนื้อหาการเรียนการสอน สอดแทรกเรื่องบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เช่น โครงงานห้องเรียนสีขาว กิจกรรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติด สอดแทรกเรื่องบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในกิจกรรมนอกหลักสูตร เช่น กิจกรรมโฮมรูม กิจกรรมดนตรีหรือกีฬา จัดอบรมให้ความรู้เรื่องบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กับสุขภาพแก่นักเรียน และบุคลากรในสถานศึกษา จัดตั้งชมรม Gen Z Strong ไม่สูบ โรงเรียน Banpakmaung เป็นผู้ดำเนินกิจกรรม ร่วมกับครู โรงเรียนส่งเสริมให้นักเรียนประชาสัมพันธ์ การไม่บริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และยาสูบ ผ่านช่องทางที่หลากหลาย โรงเรียนมีการส่งเสริมให้นักเรียน ร่วมรณรงค์บ้านและชุมชนปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และยาสูบ ให้ความร่วมมือกับกิจกรรมการดูแลสุขภาพ การป้องกันตนเองจากบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ตลอดหนึ่งปีการศึกษา ได้ดำเนินงานผ่านระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสถานศึกษา WASH Banpakmaung โมเดล และวิธีการดำเนินงานระบบดูแล ช่วยเหลือนักเรียน ห้า ขั้นตอน โรงเรียนได้มีการจัดกลุ่ม ผู้สูบ ผู้ดื่ม ผู้ติด ออกเป็น สาม กลุ่ม ได้กำหนดขั้นตอนการส่งต่อนักเรียน ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ขั้นตอนการเตรียมส่งตัวเพื่อรักษา สอง การบำบัดรักษาด้วยยา สาม การฟื้นฟูสมรรถภาพ สี่ การติดตามผลการรักษานักเรียนโรงเรียน Banpakmaung ตั้งแต่ชั้นอนุบาล ปีที่สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ไม่มีประวัติการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ร่วมมือกับชุมชนในการเฝ้าระวังการขายสารเสพติดให้นักเรียน และส่งเสริมให้บ้านเป็นเขตปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ โรงเรียนประชาสัมพันธ์และขอความร่วมมือร้านค้า รอบโรงเรียนให้งดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ยาสูบและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แก่เยาวชนตามที่กฎหมายกำหนด เพื่อกำหนดแนวทางการดำเนินงานในการป้องกันและการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และยาสูบในชุมชนและสถานศึกษา จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการเชิงพื้นที่ โดยใช้มะขามป้อม มะนาว และน้ำผึ้ง มาใช้ในการสร้างผลิตภัณฑ์ เพื่อช่วยเหลือผู้ที่มีความต้องการเลิกบุหรี่ ประกาศเกียรติคุณ เชิดชูเกียรติ โรงเรียนต้นแบบปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ประเภท เจ็ด มาตรการ รางวัลศูนย์การเรียนรู้เพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์